สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับมียอดผู้ติดตามนะครับ100,000 กว่าคนแล้วนะครับ 105,000 คนนะครับและแน่นอนครับทาง YouTube ได้ ส่งโล่เงินมาให้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับนี่ก็คือโล่เงินนะครับของทาง YouTube นะครับที่ส่งมาให้ผมนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าโล่เงินของทาง YouTube ที่ส่งมานั้นเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะแกะนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะไปดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าโล่เงินนั้น เป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับปึ๊บ แทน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 เอาโอ้ขออภัยหลายๆครับพี่น้องครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ เขาก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นจดหมายเหมือนเป็น certificate มาให้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับเขาบอกว่า YouTube some นะครับ some 100,000 subscriber just how far have you come นะครับ If each of your subscriber were light year there would take from side of Milky Way เขาบอกว่า that's far นะครับแล้วก็มีลงท้ายด้วยซูซานวกซิกินะครับ CEO YouTube นะครับแล้วก็นี่เป็น น่าจะเป็นนามบัตรนะครับคุณผู้ชมครับนี่น่าจะเป็นนามบัตรนะครับเขาเขียนว่า congratulations your subscriber milestone นะครับเขาบอกโอ้ milestone นะครับก็คือเหมือนกับว่าเส้นทางมัน สุดยอดนะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ แทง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 โอ้เป็นความภาคภูมิใจนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นความภาคภูมิใจนะครับของคน Sisaket นะครับของคนบ้านๆเรานะครับผมเป็นคนบุคคล ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับจากจังหวัด Sisaket ชาวนาคนหนึ่งนะครับผมไม่ คิดไม่ฝันนะครับว่าจะได้ โล่เงินของทาง YouTube นะครับคุณผู้ชมครับ มา โอ้โหเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าโอ้โหคุณผู้ชม โอ้โห Present to นะครับเขาเขียนเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เขาเขียนว่า Present to Sisaket Channel จังหวัด Sisaket for passing 1,000 subscriber นะครับ YouTube นะครับคุณผู้ชมโอ้โหเยี่ยมจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม โอ้โห สุดยอดครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องครับ อันดับแรกเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมก็ต้อง อ่ะ กราบงามๆนะครับกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับ ท่านที่กดติดตามช่องผมนะครับช่อง Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ทำให้ Sisaket Channel YouTube นะครับช่อง Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษมีวันนี้นะครับ ขอบคุณ Subscriber ขอบคุณผู้กดติดตามทุกท่านนะครับขอบคุณครับนี่ครับ ได้มาแล้วนะครับเป็นความภาคภูมิใจของ ตัวเองของช่องเลยนะครับคุณผู้ชมครับใครจะไปนึกนะครับทำ YouTube มาทำเล่นๆมาเรื่อยๆจนจริงจังขึ้นมาแล้วก็ วันหนึ่งนะครับเราก็ จะได้โล่เงินนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันแล้วกันนะครับ เหมือนคล้ายๆกับทำจากอลูมิเนียมนะครับคุณผู้ชมให้ดูใกล้ๆนะครับอ่ะ เหมือนว่าเป็นการทำจากอลูมิเนียมนะครับเดี๋ยวผมมาทางนี้แล้วกันนะครับจับกล้องใหม่ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ ทุกท่านดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าแสงมันได้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมแม่ ประทับใจแล้วก็น่าภาคภูมิใจนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับช่อง Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษนะครับ100,000 sub นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นี่ครับ มันจะเขียนนะครับเขาจะเขียนไว้ว่า present to นะครับ Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษนะครับ for อะไรครับนี่ for เดี๋ยวผมอ่านกลับหลังไม่ได้นะครับ for passing นะครับก็คือผ่านนั่นเอง for passing 1,000 subscriber นะครับ100,000 subscriber 100,000ก็คือ 100,000 นั่นเองนะครับ100,000นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่ามีอะไรอีกนะครับ ผมจะต้องไปใส่กรอบไว้อย่างดีนะครับเนี่ย นี่ครับคุณผู้ชมครับมีใบนี้มาด้วยนะครับโอ้มีใบมาให้หลายใบเลยครับตัวนี้ก็ใช่ผมจะไปอัดกรอบไว้อย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทั่วประเทศไทยทั่วโลกนะครับเพราะว่าสิเป็น ทางประเทศต่างประเทศนะครับเพราะว่าผมเช็คดูนะครับ มีคนต่างประเทศที่เข้ามากดชม คลิปที่ช่อง Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางสหรัฐอเมริกาเยอรมัน อิตาลีสเปน หรืออินเดียหรือญี่ปุ่นจีนไต้หวัน หรือเพื่อนบ้านเรานะครับอย่างประเทศลาวนะครับประเทศลาวก็ชมเยอะนะครับที่ช่อง Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ประเทศลาวผมก็เห็นเข้ามากดติดตามเยอะชมเยอะเลยนะครับขอบคุณพี่น้อง ทางฝั่งโขงนะครับขอบคุณพี่น้องทางประเทศลาวแล้วก็ขอบคุณ ทางประเทศเวียดนามแล้วก็ขอบคุณทางประเทศกัมพูชานะครับหรือว่าแคนโบเดียนั่นเองนะครับเพื่อนบ้านเราแล้วก็เมียนมาด้วยนะครับซึ่งผมเข้าไปดู ข้อมูลนะครับ ช่องผมก็จะมีคนที่กดติดตามอยู่ในย่านอาเซียนเราแทบทุกประเทศนะครับออมแอมบ้านเรานะครับออมแอมทั้งบ้านเฮานะครับบ่ว่าสิเป็น เมียนมาแล้วก็ลาวแล้วก็กัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับ Cambodia นั่นเองนะครับ Sisaket Channel นะครับผมเดชชาติพ่วงเกตนะครับจากช่อง Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ